เรามาติดตามราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้กันนะครับ แจ้งปรับราคาน้ำมันวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 24 เมษายน 2563 จะมีการขยับเปลี่ยนแปลงมากน้อยกันขนาดไหน เราติดตามกันได้เลยครับ แจ้งปรับราคาน้ำมันวันศุกร์ที่ 24 เมษายน 2563 โดยราคาน้ำมันลดลงเฉพาะดีเซลส่วนอื่นๆคงที่นะครับ โดยดีเซลลดลงไปลิตรละ 60 สตางค์ ส่วนกลุ่มแก๊สโซฮอล์ก็ยังคงเดิมนะครับ เราจะไปดูราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้กันในแต่ละชนิดว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มกันที่ High Premium Diesel S ราคาอยู่ที่ 21 บาท 76 สตางค์ ลดลงไป 60 สตางค์ High Diesel S ราคาอยู่ที่ลิตรละ 17 บาท 89 สตางค์ ลดลงไป 60 สตางค์ High Diesel S B10 ราคาจะอยู่ที่ 14 บาท 89 สตางค์ ลดลงไป 60 สตางค์ High Diesel B20S ราคาจะอยู่ที่ 14 บาท 64 สตางค์ ลดลงไป 60 สตางค์ E85 ราคาจะอยู่ที่ 15 บาท 4 สตางค์ ราคาคงเดิมจากเมื่อวานนะครับ E20S ราคาอยู่ที่ 15 บาท 44 สตางค์ ราคาคงเดิม แก๊สโซฮอล์91 ราคาอยู่ที่ 16 บาท 68 สตางค์ ราคาคงเดิม แก๊สโซฮอล์95 16 บาท 95 สตางค์ ราคาคงเดิมจากวันนี้นะครับ โดยราคาดังกล่าวนะครับ เป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพและปริมณฑล โดยยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่นะครับ ซึ่งราคาดังกล่าวนี้นะครับ จะมีผลตั้งแต่ 5 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 24 เมษายน 63 นี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะเติมน้ำมันดีเซลที่ราคาที่ถูกลงกว่าวันนี้นะครับ ก็ต้องอดใจรอจนถึงตี 5 ของวันพรุ่งนี้นะครับ และก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ โดยความปรารถนาดีจากช่องของเราครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแจ้งราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้ และเรายังมีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจสามารถกด Subscribe ช่องของเรากันได้นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ